สวัสดีครับ สวัสดีกับช่องเกษตรธรรมชาติ Channel วันนี้อีกครั้งนะครับ วันนี้ผมจะพามาชมการทำปุ๋ยหมัก สูตรวิศวกรรมแม่โจ้นะครับ แบบที่หนึ่งนะครับ การทำปุ๋ยในรูป สามเหลี่ยม ความยาวสี่เมตร ความกว้างสองเมตรห้าสิบ ความสูง หนึ่งเมตรห้าสิบนะครับ ซึ่งสูตรนี้เราจะได้ปุ๋ย ในปริมาณประมาณหนึ่งตัน ใช้ระยะเวลาในการหมักสองเดือน โดย การดูแลน้ำและก็ ความชื้นในกองนะครับ เอาวันนี้จะพามาชมขั้นตอนการขึ้นกองนะครับในแต่ละชั้น อันนี้เราได้ขึ้นกองไว้แล้วนะครับประมาณสิบชั้น ลักษณะกองก็คือเป็นรูปสามเหลี่ยม ความสูงหนึ่งเมตรห้าสิบนะครับโดยเราทำสเกลไว้ ก็คือหนึ่งชั้น ไม่เกินสิบเซนนะครับ เพื่อความไม่ให้กองไม่ให้ ความแน่นของแต่ละชั้น ในการวางวัสดุนะครับ ผมทำสเกลไว้โดยการฉีดสเปรย์ไว้นะครับ หนึ่งชั้นนี่ก็สิบเซนประมาณนี้นะฮะ โดยวัสดุพืช จากหญ้าในสวนนะครับ ตัดแล้วก็เราก็มา อัดใส่กระสอบนะครับ อัดให้แน่น เป็นการตวงวัชพืชก่อนจะขึ้น กองปุ๋ยนะฮะ อันนี้ใช้สูตรก็คือ หญ้าสี่ส่วน ก็คือหญ้าสี่กระสอบที่เราอัดแน่นแล้วนะครับ เต็มปากกระสอบกระสอบนี้คือกระสอบหัวอาหารเลี้ยงสัตว์ทั่วไปนะครับ แล้วก็ ขี้วัว หนึ่งถุง จำนวนหนึ่ง หนึ่งกระสอบนี้นะครับที่เราซื้อมา จาก ตลาดนะฮะ อัตราส่วนในการขึ้นกองก็เท่านี้นะครับ หญ้าสี่กระสอบต่อขี้วัวหนึ่งกระสอบ อันนี้ก็คือหญ้าที่เรากระจายออกจากถุงแล้วครับ เดี๋ยวเราจะเตรียมทำการขึ้นแปลง หญ้าที่เรากระจายไว้ สี่กระสอบเราก็ได้ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะขึ้นกองด้วยความยาวสี่เมตร กว้างสองเมตรห้าสิบ นี่นะครับ วางสี่กระสอบ กระจายแล้วพร้อมที่จะขึ้นกอง แล้วก็ ขี้วัวหนึ่งกระสอบ เราใส่กระบะไว้นี้นะครับเตรียม ไว้นะครับเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมมา ดูวิธีการขึ้นกองในแต่ละชั้นนะครับ เริ่มต้นการขึ้นกองเลยนะครับ โดยที่กล่าวไปนะครับว่า หนึ่งชั้นเราควรขึ้นกองไม่เกินสิบเซนนะฮะ เราก็จะเอาฟางที่เรากระจายไปแล้ว ขึ้นไปบนกองนะฮะ เกลี่ยให้เสมอนะครับ ตอนนี้เราขึ้นกองไว้ก่อน ที่สำคัญนะครับห้ามขึ้นไปเหยียบกองให้ให้ บนหญ้าที่เราโยนไปนะครับห้ามขึ้นไปนะครับ ถ้าเราขึ้นไปบนกอง วัชพืชที่ไอ้วัสดุที่เราโยนขึ้นไป บนชั้นแต่ที่เราทำมันจะแน่นอากาศไม่สามารถจะเข้าได้ วิธีนี้จะแตกต่างกับวิธีอื่นนะครับ ไม่ต้องใส่ กากน้ำตาล ไม่ต้องใส่ลำละเอียด ไม่เหยียบกอง ทำไม่ยากนะครับ ทำได้ง่ายๆใช้เศษวัสดุอะไรก็ได้ที่เรามี ถ้าเป็นหญ้า ฟางข้าว ใบอ้อย ที่เราดูแล้วมันย่อยไม่ยากนะครับ ก็ใช้อัตราส่วนสี่ สี่ส่วน ต่อขี้วัวหนึ่งส่วน วางบนชั้นไม่เกินสิบเซน นี่ครับเราขึ้นฟางเสร็จแล้วนะฮะ เราก็จะเอาไม้มาเกี่ยให้เสมอ ให้ทั่วกอง ห้ามขึ้นไปเหยียบกองโดยเด็ดขาดนะครับวิธีนี้ เดี๋ยวเราจะขึ้นชั้นฟางให้ดูก่อนนะครับ ยิ่งฤดูกาลนี้ยิ่งหลังจากเกี่ยวข้าวแล้ว เกษตรกรมีฟางเยอะนะครับ ลดการเผาได้เป็นอย่างดีครับ นี่ครับสเกลที่เรา ที่เราทำไว้นี่สิบเซนนะฮะเราขีดไว้สิบเซน ตรงปลายไม้นะครับจากตอนแรกอยู่ตรงนี้ ตอนนี้คือสิบเซน เราจะต้องไม่เกินจากนี้นะครับ คือให้อยู่ในระดับนี้ นี่คือสิบเซนนะฮะกล้องแผนเห็นไหมครับ นี่จากเดิมชั้นเมื่อกี้เรามีอยู่ ตรงนี้ นี่เราวางชั้นเศษวัสดุไว้ เราทำสเกลไว้ไม่เกินสิบเซนก็คือสเกลนี้ เราก็เกี่ยวฟางให้มันอยู่ในระดับนี้นะฮะ ด้านบนก็คือให้อยู่ระดับนี้ไม่เกินสิบเซนส่วนด้านข้าง ส่วนด้านข้าง ส่วนด้านข้างนี้นะครับสังเกตดูว่าเราทำสามเหลี่ยมไว้ อันนี้ฐาน ฐานจากตรงนี้ ขึ้นมาถึงบนนี้ หนึ่งเมตรห้าสิบ หนึ่งเมตรห้าสิบครับ แล้วก็ด้านนี้ จากจุดนี้ จากจุดนี้นะครับ มาถึงจุดนี้ จุดนี้ สองเมตรห้าสิบ อันนี้คือระยะสองเมตรห้าสิบขึ้นสามเหลี่ยมมานะครับ อันนี้คือระยะเมตรห้าสิบ เราก็จะขึ้นกองแบบนี้นะครับ เกี่ยให้ได้นี่ในระยะสิบเซนนี่ครับนี่ นี่คือทับเกลไว้นะครับนี่ชั้นเมื่อกี้ที่ทำไว้ก่อนก่อนหน้าก็คืออยู่ตรงนี้ เราวางชั้นพืชขึ้นมาหนึ่ง หนึ่งชั้นต้องไม่เกินสิบเซนก็คือใน แบบนี้เราก็เกี่ยหลังกองให้มันเสมอทั่ว ด้านข้างแล้วก็เลี้ยงระดับสามเหลี่ยมนี้ขึ้นไปเรื่อยๆ เช่นกันนะครับอีกด้านหนึ่งก็คือเหมือนเดิม สามเหลี่ยมเหมือนเดิม ไม่เกินนะครับ ไม่เกินหนึ่งชั้น ไม่เกินสิบเซนนะครับ เกี่ยให้เสมอนะครับหลังกองอ่ะ เราเกี่ยให้เสมอ โดยเราไม่ขึ้นไปเหยียบ มันจะมีผลในการที่ว่า จุลินทรีย์มันจะเข้าไปในกองไม่ได้เอ้ย ขอโทษนะครับ ก็คืออากาศออกซิเจนมันไม่สามารถที่จะเข้ากองได้นะครับถ้าเราขึ้นไปเหยียบกอง ความแน่นในกองมันจะทำให้ไม่ อากาศไม่สามารถที่จะระบายออกแล้วก็ อากาศด้านข้างไม่สามารถเข้าได้ สำคัญมากทีเดียวในการทำปุ๋ยสูตรนี้นะฮะ บางท่านอาจจะเคยทำปุ๋ย แบบ ขึ้นเหยียบกองมา ลองลองมาทำวิธีนี้ดูนะครับ มันง่ายนะฮะ แล้วเราไม่ต้องพลิกกองนะครับ ทำแบบนี้ทิ้งไว้สองเดือนเลยครับดูแลน้ำแล้วก็แทงกองใน แทงกองกรอกน้ำเดี๋ยวผมจะทำคลิปต่อเนื่องนะครับ เราพยายามเกลี่ยหลังกองให้เสมอครับเนี่ยเสมอให้ได้ชั้นของมัน ไม่เกินสิบเซน เน้นมากนะครับสำคัญนะครับเน้นมาก ความ slope เอียง ความ slope เอียงก็ต้องขึ้นไปตาม slope เอียงนะฮะ อย่าให้ขึ้นมาเป็นรูปตรงไม่ได้ เพราะบริเวณ ตรงกลางนี้มันจะอับอากาศออกซิเจนไม่สามารถเข้าไปแทรกได้ เดี๋ยว พอเราขึ้นกองเรื่อยๆมา ขึ้นกอง ขึ้นกองเรื่อยๆมานะครับกองก็จะเป็นรูปสามเหลี่ยมขึ้นมาเรื่อยๆแบบนี้ พอความร้อนในกอง มันมันขึ้นสู่ ระระเหยขึ้นสู่ด้านบนเนี่ยถ่ายเทออกด้านนอก มันจะลอยขึ้นสู่ด้านบน ส่วน อากาศ ความเย็นซึ่งจะพานำพาออกซิเจนมันจะพาเข้าสู่ด้านข้าง แล้วมันจะแทรกเข้าแต่ละชั้นละชั้น มันก็จะออกซิเจนมันก็สามารถเข้าไปทั่วกอง เดี๋ยวเราไม่ต้องพลิกกองนะครับ ถ้าใครมีเวลาจะพลิกกองก็ ก็ได้ ไม่ได้ผิดอะไรนะฮะ แต่มันเหนื่อยครับวิธีการนี้คือเราทำง่าย เราใช้เศษวัสดุแค่ มีหญ้ากับขี้วัวแล้วก็มีน้ำรักษาความชื้นแค่นี้ก็ สามารถ ทำทำปุ๋ยได้เยอะครับ แล้วปุ๋ยนี้ก็ผ่านค่ามาตรฐาน กรมวิชาการเกษตรนะครับจากการวิจัยมาหลายๆครั้งของ มอแม่โจ้โดยอาจารย์ลุงธีรพงศ์นะครับ ผมก็ได้ทำมา ส่วนหนึ่งแล้วครับ แล้วก็ได้ผลดี เดี๋ยวผมจะนำเสนอคลิปต่อไปว่าประโยชน์ของมันยังไง การดูแลกองปุ๋ยต่อไปยังไง วันนี้จะเน้นแค่การขึ้นกองแต่ละชั้นนะครับ อันนี้สังเกตว่าผมขึ้นมาแล้ว ผมขึ้นมาแล้วประมาณ สิบชั้น ก็คือสเกลสิบเซนนี้ พอเดี๋ยวเราเอาขี้วัวขึ้น เดี๋ยวพอเราเอาขี้วัวขึ้นเสร็จ แล้วเราก็จะลดน้ำให้ทั่วแปลงทั่วกองนะฮะ กองปุ๋ยมันจะทรุดตัวของมันเองลงมานะครับจากสิบเซน มันจะลงมาเหลือประมาณครึ่งหนึ่ง โดยประมาณ เพราะฉะนั้น ในสิบเซนเนี่ย เราขึ้นกองแล้วลดน้ำแล้ว มันก็จะทรุดลงตัวมันลงมาเองเหลือครึ่งหนึ่งเพราะฉะนั้น หนึ่งเมตรห้าสิบเนี่ย มันก็จะได้ทั้งหมดสามสิบ สามสิบชั้นสามสิบกว่าชั้น ถ้าเราทำวันเดียวเสร็จ มันก็จะได้สามสิบ มันก็จะได้ประมาณสามสิบชั้น แต่ถ้าเราทำวันเดียวไม่เสร็จ ปุ๋ยมันจะทรุดตัวของมันเอง แล้วเราก็สามารถเติมได้ เติมได้ไปเรื่อยๆ จนฝ่าจะ สูงได้อัตราส่วน แล้วหลังจากนั้นเราค่อยนับ เดี๋ยวผมจะให้รายละเอียดในคลิปต่อต่อไปนะครับ แต่วันนี้มาเน้นกองก่อนนะฮะเน้นขึ้นกองก่อนเดี๋ยว นี่เราเกลี่ยกองเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะเอาขี้วัวโรย เราใช้ขี้วัวหนึ่งกระสอบนะครับต่อหนึ่งชั้น สี่ต่อหนึ่งนะครับ นี่เราก็โรยขี้วัวไปบางๆอย่างนี้นะ ให้ทั่วกอง เดี๋ยวขี้วัวมันจะแทรกลงไปเองนะครับใน ช่องว่างของเศษหญ้าที่เรา โกยลงไปนะครับ ใช้ขี้วัวแห้งมันก็จะสะดวกในการ ทำงานนะฮะ นี่ก็โรยให้ทั่วนะฮะ เฉลี่ยเฉลี่ยไปให้ทั่วกองครับ อัตราส่วนนี้มันเหมาะสม ในการวิจัยสูตรมาแล้วนะครับ คลิปนี้อาจจะ อธิบายรายละเอียด ในการขึ้นชั้นปุ๋ยนะฮะ ให้ผู้ชมได้ที่สนใจนะครับจะได้เอาไปทำได้ละเอียดนะครับ อันนี้เป็นวิธีที่หนึ่ง ยังมีอีกหลายวิธีนะฮะที่ การทำ ปุ๋ยสูตรนี้นะฮะ แต่ของเรา ทำกองใหญ่เพราะว่าเรามีพื้นที่ใช้ใช้เยอะ เราก็มาทำกอง หนึ่งตันเลยนะครับ เราจะทำยาวไปเท่าไหร่ก็ได้นะครับต่อไป เป็นกิโลก็ได้นะครับ โดยที่เราไม่ต้องพลิกกอง เราก็ทำแบบนี้ นี่ครับโรยขี้วัวไปให้ทั่วแปลงนะฮะ แต่ขี้วัวส่วนหนึ่งมันจะแทรกลงไปใน เศษหญ้าเศษอะไร ที่เรา ขึ้นกองไว้ แล้วหลังจากนี้เราจะรดน้ำนะครับ พอเราขึ้นขี้วัวเสร็จ เราเอาขี้วัวราดไปทั่วกองเสร็จ สังเกตดูว่ามันจะอยู่ที่สิบเซนนะครับ อยู่ที่ระยะสิบเซนนะครับไม่เกิน จะอยู่ที่ระยะสิบเซนไม่เกินสิบเซนนะฮะนี่สังเกตดูว่าเราโรยขี้วัวแล้วเราปรับเสมอแล้วทั้งสองฝั่ง แล้วหลังจากนี้เราก็ จะพรมน้ำให้ทั่วกองนะฮะ ช่วงแรกๆนี้เรา ลดให้ชุ่มได้นะครับ เพื่อให้ความชื้นในกองมัน ทำให้เศษพืช แล้วก็ขี้วัวในที่เราขึ้นแต่ละชั้น มันได้รับความชื้นเต็มที่นะฮะ อันนี้ผมทำขึ้นมาแล้ว อยู่ที่ประมาณ สิบชั้นนะครับ ทำขึ้นมาแล้วประมาณสิบชั้น พอได้ใน ความสูงประมาณ สิบชั้นตรงนี้ อัตราส่วน สี่ต่อหนึ่ง มันก็จะเริ่มหนาขึ้น เดี๋ยวพอหลังจากสิบชั้นไปแล้วผมจะลดอัตราส่วนเหลือสามต่อ อ่า สาม สาม สามส่วนแล้วลดขี้วัวลดขี้วัวหนึ่งกระสอบไปหนึ่งส่วน ก็คือเราแบ่งขี้วัวหนึ่งถุงเป็นสี่ส่วน แล้วเราก็ ลดขี้วัวไปหนึ่งส่วนเราก็จะขึ้นกองไปอีก สิบชั้น เพราะว่า ความสูงของมันมันเป็นปริมาตรสามเหลี่ยมนะครับมันไม่ได้ขึ้นตรงแบบนี้เพราะฉะนั้นมันมันจะสี่ส่วนตลอดจนถึงยอดเลยไม่ได้เพราะมันจะหนาแต่ละชั้นต่อไปมันจะหนาขึ้น เพราะฉะนั้นเราก็ต้องลด ลดปริมาณ อัตราส่วนลง สิบชั้นแล้วก็ลด หนึ่งส่วน ก็จะอยู่ที่สิบห้าชั้นพอดีนะฮะ แต่ความเป็นจริงแล้ว เราลดน้ำมันก็จะทรุดลงมาเยอะสังเกตนะครับ จากสเกลนี้ มันจะทรุดลงมา มันจะทรุดด้วยตัวมันเอง เพราะฉะนั้นความสูงหนึ่งเมตรห้าสิบ มันก็จะเกิน สิบห้าชั้นมันก็จะอยู่ที่สามสิบ สามสิบกว่าชั้น หนึ่งกองปุ๋ยเราจะใช้ ขี้วัวประมาณสามสิบกว่ากระสอบนะครับ ประมาณสามสิบหกกระสอบ เราก็จะลดให้ทั่วแปลงนะครับทั่วกองปุ๋ยนี้นะครับ ในแต่ละชั้น เราก็จะทำซ้ำๆแบบนี้ไปนะครับจนถึงข้างบนนะฮะ จนถึงความสูงเมตรห้าสิบในระยะเมตรห้าสิบนี้คือเรากำหนดไว้แค่นี้เพราะว่าเราทำงานได้ สูตรของอาจารย์ ก็คือเราสามารถทำงานได้ ถ้าสูงจากนี้ไปเราทำงานลำบากนะครับแล้วก็กองมันแคบลง อันนี้ก็นำเสนอนะครับรายละเอียดการขึ้นกอง ขึ้นแต่ละชั้นให้ชมนะครับ จะมาสรุปให้ฟังนะครับว่าใช้อัตราส่วนฟางสี่ สี่ส่วน ต่อขี้วัวหนึ่งส่วน ใช้อะไรตวงก็ได้นะครับ ให้เวลาเรามาขึ้นกองแล้ว มันไม่เกินสิบเซน บางกว่านั้นได้ครับแต่อย่าไม่ควรเกินสิบเซน แล้วเราก็มาเกลี่ยให้ทั่วแปลงเอาขี้วัวรด ราดให้ทั่วกอง เดี๋ยวเราก็รดน้ำ เราทำแบบนี้ซ้ำๆไปขึ้นไปเรื่อยๆครับแต่ที่สำคัญห้ามขึ้นไปเหยียบกองโดยเด็ดขาดนะฮะ คลิปนี้ก็จะขอฝากการ ทำปุ๋ย สูตรวิศวกรรมแม่โจ้ในแบบที่หนึ่ง รูปสามเหลี่ยม จะได้ปุ๋ยประมาณหนึ่งตันในระยะเวลาสองเดือน โดยไม่ต้องพลิกกลับกอง จากที่นำเสนอมานะครับ ก็หวังว่า ผู้ที่สนใจก็จะได้รายละเอียด เดี๋ยวผมจะทำคลิปต่อเนื่องนะครับ ใน สูตรนี้นะฮะในวิธีการนี้นะครับ จะได้ เข้าใจในรายละเอียด ในแต่ละ ขั้นตอนเลยนะครับ วันนี้ก็ขอฝากคลิปอันนี้ไว้นะครับหวังว่าคงเป็นประโยชน์ อย่างมากนะฮะเพราะว่า มันมีประโยชน์จริงๆครับเลยมานำเสนอเป็นอีกช่องทางหนึ่งของ การทำเกษตรนะครับ วันนี้ก็ขอฝากไว้ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ